อีกหนึ่งโรคที่เกิดขึ้นกับสัตว์กันหน่อยนะคะ แล้วก็น่ากังวลน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน ที่จังหวัดลำปางเองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของปศุสัตว์จังหวัดลำปางนะคะ ก็ได้มีการรณรงค์ค่ะ ในเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับโรคลัมปีสกินค่ะ ให้กับกลุ่มเกษตรกรนะคะ ที่มีการเลี้ยงโคเนื้อในอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง พร้อมกับมีการนำวัคซีนกระจายฉีดให้กับโคเนื้อในจังหวัดนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่ค่ะ นายสอนทีปฏิมากรปศุสัตว์จังหวัดลำปางค่ะ พร้อมด้วยนายธนารัตน์สายเทพในอำเภอเกาะคานะคะ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ออกเยี่ยม พบปะให้กำลังใจกับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อค่ะ ตามโครงการธนาคารโคกระบือตามพระราชดำริ ในเขตท้องที่อำเภอเกาะคาบ้านแม่ฮวกนะคะ เพื่อทำการรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคลัมปีสกิน หรือว่าโรคตุ่มพองในโคกระบือค่ะ พร้อมกับมีการนำวัคซีนมอบกระจาย แล้วก็ฉีดให้กับโคกระบือในโครงการด้วยนะคะ เพื่อจำกัดแล้วก็ควบคุมโรคในชุมชนเขตพื้นที่ โดยมีเป้าหมายฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมไม่น้อยกว่า80%ของประชากรโคกระบือมิตรที่มีอยู่ทั้งหมดค่ะ
ทางด้านของจังหวัดลำปางค่ะก็ตรวจพบการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 ในเขตพื้นที่อำเภอห้างฉัตรและโรคนะคะก็ได้มีการแพร่กระจายออกไปตามชุมชนต่างๆค่ะปัจจุบันตรวจสอบโรคนะคะพบการแพร่ระบาดอยู่ในเขตท้องที่ 9 อำเภอแล้วก็มีจำนวนสัตว์ที่ป่วยแล้วกว่า 1,000 ตัวและมีสัตว์ที่เสียชีวิตจากโรคประมาณ 30-40 ตัวคุณผู้ชมในระยะแรกค่ะจังหวัดลำปางได้รับการจัดสรรวัคซีนลัมปีสกินอยู่ที่ 4,780 โดสซึ่งจะดำเนินการฉีดให้กับสัตว์เลี้ยงในโครงการธนาคารโคกระบือตามพระราชดำริภายในเขตพื้นที่จังหวัดก่อนเป็นกลุ่มแรกโดยจากการสำรวจค่ะมีจำนวนสัตว์เลี้ยงอยู่ประมาณกว่า 2,000 ตัวและวัคซีนในส่วนที่เหลือจึงจะนำไปฉีดให้กับสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรตามพื้นที่ต่างๆตามลำดับค่ะ